โปพยายามมากเลยว่า พยายามอย่ากดลงเอออย่างนี้พยายามอย่ากดกล้องต่ำเออ
He's such a good uh good trooper.
อ่า นี่ภาพบรรยากาศในงานนะจ๊ะอันนี้พี่มอสเอง นี่อโปคุณเขาก็เจ็บขานิดนึง หายเจ็บยัง <laughs> จะบอกว่าไงก็ยังเจ็บอยู่แต่ก็ น้องเขายืนยันที่จะโอเคอโปค่ะ นิดนึงนิดนึง อ๋อ มันคืออุบัติเหตุแหละ คน hope you okay อโป yes โปฮือ หายไวๆนะคะ นี่กลับไปเดี๋ยวก็ต้องไปทำงานต่ออีก สู้ๆหายไวๆขอบคุณมากค่ะน่าสงสารลูก ส่งกำลังใจให้เยอะๆหน่อย อันนี้คือทีม อันนี้คุณกอเรีย กอเรียเป็นอ่าเป็นเพเช่ของเกาหลีนะคะคุณกอเรีย ทุกคนก็ดีให้กำลังใจน้องอยู่ นี่ อ่า อันนี้ มอส <laughs> แขกก็มาแล้ว Please take care อาโปนะ เย้ ดูแลเป็นอย่างดี you don't worry พวกเราดูอยู่
อันนี้ ซี อี โอ นะครับของเพเช่เดี๋ยวไปทักก่อนนะ
อ่าไปไปไปไหม อันนี้ ซี อี โอ ของ พี เจ นี่คุณปะอ่า อ่า
You're my hero. Don't stand, don't stand, don't stand, don't stand.
เออ
You're my hero. I mean, thank you so much. Yeah, I know. When you want to see nice things in culture.
Take care จ้า
Yeah, I hope so.
อาโป Yeah, this is Korea. Say hi. Yeah. Yes. <laughs> นี่ก็ทีมหลังบ้านทั้งนั้นเลย
โคอึดมาก
นี่ นี่ทีมหลังบ้านนี่ค่ะ นี่ ซี อี โอ โคตรถึก <laughs> ถึกสุด
คุยมาแล้วทุกหมอ
ถูก นี่นี่ก็ถึกสุด เลย
Hey, how are you?
I'm good.
Yeah, nice outfit. Thank you. So Singapore.
Is it uh extra? So I was like, I only saw extra.
Can be more Singapore.
อันนี้ก็ เซเลบ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องนั่งดีกว่า
อันนี้เซเลบ ก็เริ่มมาขอถ่ายรูปแล้ว อันนี้งานครบรอบร้อยห้าสิบปีของเปียเจนะคะ
กิฟเดี๋ยวให้โปนั่งดีกว่าผมว่าถ่ายได้แต่ขอนั่งดีกว่า
สู้ค่ะทุกคนสู้อยู
เป็นไงบ้าง่ครับ
หนึ่งพันล้านเหตุการณ์
<coughs> ทุกคนสู้อยู่
สู้ค่ะพี่ปอน
เข้าไปยังแบบไม่ถึงห้านาทีเลย
แต่น้องเก่งน้องเก่งจริง
เลย
เออแต่ว่ามันเข้าใจมันตร่งนั้นมันลื่นเหมือนว่า
สุดดำเท หล่อจริง
พื้นรองเท้ามันลื่นด้วยอะไร
แม่เป็นหินอ่อนแล้วพอ
เออแล้ว
อ๋อเป็นหิน
มันแคลก
แล้ว
อ่อน
เออมัน
ลงลงแรงมากที่ได้ยินเสียงตกใจกันหมดเลย
ใช่ใช่ตกใจแบบตายแล้วอย่าให้แบบ
คือโปเสียงปกติโปเนี่ยเจ็บจะไม่ร้องนี่ร้องคือร้องดังมาก
เนี่ยอันเนี้ยร้องแบบร้องแล้วแบบ เอ้าแล้วคนที่นั่งคือน้องเราแบบเออ
เราก็ช็อกหมดเลย
เป็นเยอะไหมครับเอ็นฉีก
ไม่แล้วยืนอยู่คนเดียวอ่ะ เออแล้วยืนอยู่คนเดียวอ่ะคือต่างคนต่างถ่ายรูปแบบเออใช่
เขากำลังว้าวอยู่
เออ
ถ่ายบรรยากาศพี่วัดพาไปเดินชมบรรยากาศหน่อยนี่เขาเป็น
มันก็ ได้ใช่ไหม
เป็นโรงแรมเก่านะครับแล้วก็จริงๆตกทอดมาหลายคนมาก
อันนี้ก็ อ๋อ
อ่าคนล่าสุดที่ที่ดูแลที่นี่คือคาร์ลกาเฟล
อ๋อคาราคาเฟ่คุณคาราคาเฟ่
ตอนนี้กี่โมงแล้วที่จะสองทุ่มแล้วยังสว่างอยู่เลยนะ
ตอนนี้ตอนนี้ทุ่มห้าสิบแปดนาทีนะคะซีด
ทุกคนก็บอกโปรอึดมากจริง
ส่งกำลังใจใช่รับมา
โอ้ยเอลล่ามาแล้ว
รับมาเต็มเต็มเลย
คือเอลล่าสวยมาก
อ่าเอล่าสวยเมื่อวานเพิ่งไปดินเนอร์ด้วยกันมา ละเซเลบ We are love thank you พี่หมอโด thank you to you too ไม่น้องรักแหละจริงๆน้องเก่งน้องเก่ง ก็ทนอยู่ ก็ เซเลบก็เริ่มมาเดินทางมาเรื่อยๆแล้วนะคะ แล้วปอนพี่เก่ง เก่งมากฝากดูแลอโปด้วยดูแลอยู่ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ดูแลเป็นอย่างดีอันนี้ก็จะมีพวกอ่าอ่า เซเลบริตี้แล้วก็อ่าเป็นลูกค้า ระดับ high-end ของ เปียเจที่เชิญมานะคะงานนี้ อาหารเลยก็ นี่ น้องก็ รับแขกไม่หยุด <laughs> ไม่หยุดไม่หย่อน
ระวังค่ะ
พี่ปอนฝากน้องโปด้วยได้อยู่แล้วนี่นี่คนนี้ดูแลเป็นอย่างดีไม่ต้องกลัว
เอ อได้ได้เดี๋ยวจัดการให้ วันนี้ผมมาในธีมบอดี้การ์ดแต่ว่า
ถ้าเดินที่
ดีออจัดชุดให้ก่อนนะ
<laughs> ถ้าเดินหิ้วเข้ากระเป๋าได้เดินหิ้วไปแล้ว
อ่าโอเคครับ thank you
เอ้ยกินอะไรกันเนี่ยหิวน้ำเหรอ หิวน้ำเหรอ หิวน้ำเหรอ เอ็ม ซี พี่มอสรายงานใช่ วันนี้รับบท เอ็ม ซี ค่ะภาคสนาม
นาฬิกาโปนะครับอยากเดี๋ยวให้ไปดูใกล้ๆนาฬิกาโปกับเข็มกลัดอโปเนี่ย
เอาเอามา เอ
นาฬิกาโปโชว์หน่อยไลฟ์อยู่
อ
บอกแฟนๆหน่อยว่าเป็นไงบ้างวันนี้เกิดอะไรขึ้น
ก็ ตอนนี้เออกี่โมงนะ
นี่
สองทุ่มสองทุ่ม
เอ้ย ไหนมองไม่เห็นแต่กี่โมงกี่โมงดูดิ
จริงเหรอจริงเหรอ
เออ
จริงจริงจริง
อุ้ยอะไรติดหน้าอกอะไรติดหน้าอกอะไรติดหน้าอก
โอ้อืม
อะไรติดหน้าอกอะไรติด
มังกรพอดี มังกรขึ้นมาพอดี
โอ้ยเห็นไหม้ใกล้ๆยังหล่อเลยคนอะไรดูดิ
โอ ช่างช่างหน้าแต่งดี
<laughs>
จริงๆอยากได้นาฬิกานี้อันนี้คือหนึ่งในนาฬิกาที่อยากได้
นี่ นี่สวยมาก
แต่พอ
จริง
ฟังราคาแล้วรู้สึกว่าอืมเดี๋ยวต้องเก็บตังค์อีกสักนิด
ซื้อเถอะ <laughs> ขยันทำงานให้เยอะขยันทำงานให้เยอะเนาะเออ
แล้วก็ มีความสุขมากที่ได้ใส่
ไปไหน
ลุคนี้
อากาศดีไหมอากาศดีไหม
กับบรรยากาศแบบนี้อากาศดีมากวันนี้เป็นการกลับมาปารีส
เนาะ
ที่ยาวนานก่อนที่จะถึงวันนี้นะ
เออเห็นไหม เห็นไหม ทุกคนก็รักน้องโปทุกคนเลย นี่ บรรยากาศดีคนเยอะสวย สู้ๆครับพี่โปเก่งมาก Why you stop don't take care โอ้ <laughs> ตอนนั้นตอนนั้นจะบอกว่าอ่ามันเกิดอุบัติเหตุจริงๆมันมันไม่มีใครดูแลใครได้เลยตัวเองคือมันเกิดเร็วมากเพราะว่าทุกคนก็กำลังถ่ายงานอยู่ตึ๊บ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 แล้วน้องก็เหมือนแบบมันอุบัติเหตุอ่ะมันแป๊บเดียวเลยอ่ะเออจริงๆ จ๋า
Collecting my money to buy it.
What is lobster lobster อืม lobster นะคะ มีหมอจะกินให้ดูเนาะโอเคลองกิน อร่อยมาก อืม อร่อย อืม นี่หมอหน่อย you good อ่ะ มาให้ทำ นี่โปรหล่อเนาะ Get well soon อันนี้ก็เป็นสื่อสื่อต่างๆที่มาสัมภาษณ์ใช่
โอเคไหมโอเคไหมทุกคน
แม่มอสอยากกินบ้างอุ้ย
พี่มอสไปถ่ายใครนั่นอ่ะ
ผมไม่ได้ถ่ายอยู่นี่
ดูดิพี่มอสมองผู้ชายเพลินถ่ายไม่ดูเลย
โอ้ไม่เคียว lobster ไงเคียว lobster
อโปเอ็นฉีกครับผม จริงตอนแรกก็กังวลมากต้องไปเอ็กซเรย์คือต้องบอกว่าการหาหมอหรือเข้าโรงพยาบาลที่
ต่างประเทศเออใช่
ประเทศอื่นๆที่ไม่ใช่ไทยอ่ะ รู้รู้ว่ามันยากเนาะ
ที่สุด
แล้วก็โรงพยาบาลใหญ่ๆในปารีสเนี่ยจะอยู่ออกไปอีกไกลมากครับก็แล้วคือวันนี้ตารางเราก็แน่นมากเนาะเราก็ต้องวางแผนกันเนาะก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆ
ก็ขอบ
ดีนะเคยเคยพาคนไปโรงพยาบาลที่นี่มาแล้ว
ไม่แต่ขอบคุณโรงแรมโอเรียนเต็ลแมนดารินมากจริงแบบ
ใช่
take care ดีมากแบบ
ใช่ใช่ใช่คือจริงๆต้องบอกว่าสถานการณ์คือคือเอ่อเราไปทัวร์โอเปร่าแล้วโอเปร่าเนี่ยเป็นเป็นที่ที่โปอยากไปเราก็ได้
พาหมอมา ใช่
private ทัวร์เนาะแต่เสร็จปุ๊บต้องบอกว่าบันไดเขาอะเป็นหินอ่อนที่ดีมาก
อลังการ อลังการ อ่อน ดีมาก
แล้วบวกกับรองเท้าอโปตอนนั้นมันลื่นเออมันเป็น
รองเท้า รองเท้าหนัง มันไม่ก๊อกอะพื้นก๊อกอะ
มันลื่นอ่ะเออแล้วเสร็จปุ๊บพอมันเจอกันพอดีเนี่ยแล้วจังหวะมันนิดเดียวเลยอ่ะเนาะเออมันนิดเดียวจริงๆมันแต่เรารู้เลยว่าเขาเจ็บมากเพราะว่าปกติแล้วโปเนี่ยต่อไปบู๊ไปอะไรเนี่ยก็จะไม่ร้อง
ใช่ ถึงถึงล้มเองอะไรเองอะไม่เคยได้ยินเสียงอะแต่นี่แบบตกใจเลยอะ
เออ ใช่ จะไม่ร้อง คือทุกคนคือพวกเราคือช็อกเพราะว่าเรารู้เลยว่าเสียงเนี้ยคือเจ็บมาก
ใช่เพราะตอนนั้นมันก็ถ่ายงานกันอยู่เนาะต่างคนต่างถ่ายรูปนู่นนี่
อืม นั่นแหละก็
มันเกิดเร็วมากอะจริง
จริงมันก็อุบัติเหตุแหละจริงๆมันมันโทษอะไรใครไม่ได้เลยแล้วก็จริงแล้วก็เขาก็กังวลเรื่องงานแหละเพราะว่าเขาก็
ใช่เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวก็มี
เนื้อเป็นงานแรกที่เป็น จี บี เอ แล้วก็กลับไปมีถ่ายหนังเขาก็พยายามจัดการให้มากที่สุดจริงๆคุณหมอเนี่ยต้องการให้ไป
ถูก ผ่า
ไม่ใช่ไปผ่าเลยคือจริงไปเอ็กซเรย์เขาอยากให้ไปแบบไปทรีทเมนต์อะคือไปรักษาที่โรงพยาบาลด่วนอย่างเงี้ยแต่ว่า
ไม่ได้
อาโปไม่ไม่อยากไปไปคิดว่าเดี๋ยวกลับไปเล่นการรักษาที่กรุงเทพเพราะฉะนั้นการเห็นว่าขาเขออะไรตรงเนี้ยเขาก็จริงๆรองเท้าเนี้ยก็เราก็ไม่อยากให้เขาใส่
ยัด
เออแต่เขาอะ
ยัด ยัด
จะใส่เออเราก็อืมเออเราก็นะอยากทุกคนเป็นกำลังใจให้เออเขาตั้งเขาเป็นคนทำอะไรตั้งใจอะ
คือน้องตั้งใจอ่ะน้องตั้งใจจริง นี่แบบนั่งตาลอยกันเลยอ่ะ
ถ้าบอกว่าชุดเครื่องเพชรไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยเขาวางหมดเออเป็นคน request by อยากจะใส่แบบตรงมุมไหนอะไรอย่างเงี้ยคือเขาคิดหมดเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่อยากจะพลาดไปเขาเสียใจนะแต่เขาเขาซ่อนเนาะเขาไม่ยอมให้พวกเรารู้ว่าเขาเสียใจว่าเขาหกล้มอะไรเงี้ยเออตลกจนเรางง
ไม่บอกไม่บอกแล้วก็นั่งเล่นตลกจนแบบ จนเราแบบ เดี๋ยวก่อน
เออเขาพยายามทำให้ทุกคนแบบรู้สึกไม่แย่อะไรเงี้ยครับเออตอนนี้เราก็พยายามจะมีคุณหมอมาดูแลมีคุณหมอ
เออ ก็ ใช่ใช่ใช่อุ้ยแต่ที่นี่ที่นี่ทีมงานดีดูแลดีมากแบบ
คือโชคดีที่ ใช่คือเขาก็หมอมาหาถึงที่เนาะ
โรงแรมก็ดี แต่ทีมเปียเจดีมากบอกเลยค่ะเปียเจนี่คือ the best
ใช่ตอนนี้ก็ต้อง เป็นกำลังใจให้โปเพราะว่าการกลับไปถ่ายหนังของโปก็บทก็โหดอยู่นะเราก็ต้องแบบอาจจะมีต้องมีแบบแพทย์มีอะไรไปอยู่ด้วยอะไรเงี้ยในช่วงเวลาหลังจากนี้นะครับใช่ใช่
Take care แต่อากาศดีเนาะอากาศดี
เอออากาศดีแต่เนี่ยทุกคนอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นแค่เสี้ยววิจริงๆนะเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะบอกทุกคนว่าต้องระวังเนาะเออ
มันแวบจริงๆอ่ะจริงๆใช่
โดยเฉพาะพี่มอสแก่แล้วด้วยก็ต้องระวังมากๆแต่พี่มอสเดินไม่เคยล้มเลยนะไม่เคยชนนะเมายังไม่ล้มเลย
วะ <laughs>
จริงๆพวกเราก็จะเป็นแบบเราก็จะแบบ
ไม่แต่จริงมันดูแลกันอยู่แล้วแหละแต่แค่ว่ามันช่วงแวบเดียวจริง
เออมัน จังหวะนั้นมันแวบเดียวจริงๆอ่ะ
แต่ได้ยินเสียงร้องอะขอภาวนาเลยว่าจะเป็นคนของเราจริง
เออ เพราะแบบไม่เคยได้ยินเสียงนี้ตกตกใจจริงๆครับ
แต่เห็นหัวนั่งดำๆโอ้ตายแล้วโปว่ะ
เออแล้วร้องแบบ
จริงร้องดังมากอ่ะ
ร้องร้องแล้วหลังจากนั้นทำเป็นหัวเราะอ่ะอันเนี้ยแม่งยิ่งเจ็บเนาะ
เออ เออใช่
<laughs> เออ
ไม่แต่ไกลก็ดีไกลก็พยายามช่วย
เขา เอาจริงเขาไม่เขาไม่ดูไม่ฝืนนี่ถ้าเกิดเราไม่ให้เขามาเขาน่าจะเศร้ามากไงคือตอนนี้เขาก็เหมือนเป็นคนตัดสินใจเอง
ใช่ใช่ใช่ เขาตั้งใจเนี่ย
เออเขาเป็นคนอย่างนี้จริงๆตั้งใจมากๆต้องจะบอกว่าโปเนี่ยเป็นคนที่แบบถ้าทุกคนได้ทำงานอะเขาจะรู้เขาเป็นคนเจ็บแล้วไม่ร้องเหนื่อยไม่บ่น
จริง
เออเจ็บไม่ร้องเหนื่อยไม่บ่น
จริง
เออถ้าเขาอยากทำอะไรเขาก็สู้สุดนั่นจุนโฮจุนโฮทุกคนจุนโฮมาแล้วนะเสื้อขาวชุดขาว
ไม่แต่เราเจอที่หน้าโรงแรมเนาะใช่ไหม
เออจริงๆอยากอธิบายเหตุการณ์วันนั้นเหมือนกันนะแต่แบบ <laughs> เออมันไม่มีอะไรเลยอ่ะจริงๆแล้ว
Yeah, yeah, sure. You want to do it now?
Yeah, we were
I think we're
Yeah.
everyone ready and then
We, yeah.
แล้วพอมาเห็นงานเมื่อวานเอ๊ะเรามี attitude ที่ตรงกัน อันอันนี้คือเสน่ห์ของเจเจเลย
เป็นกำลังใจให้ take care
Extravagant คือการออนไลน์สองคำเข้าด้วยกันก็คือ extra แล้วก็ extra
Actually, Doctor keep calling
เข้าด้วยกัน นั่นคือคือสำหรับโปโปรู้สึกว่ามันมันคือความสง่า
เห็นไหม
ที่มันยิ่งกว่า
โปเก่งที่สุดเก่งจริง
สมมติถ้านาฬิกา
สู้ๆนะโป
โปคิดว่าสง่างามนะ
โอ้โหตายแล้วมีคนอยากขอเจ็บแทน <laughs> เลิศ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 
อันนี้มันมีเข้าไป
Yeah.
ฝนก็จะมานิดนึงแล้ว
รู้สึกว่าเออมันมันมัน extra ขึ้นไป มันกลายเป็น
He can sit. I I told him like
extravaganza
I want to go.
Get well soon ขอให้ไม่แย่
extravaganza
ไม่น่านะ ถ้าน้องมันยังไม่ได้ไปซ้ำอะไรเยอะอะก็แอบกลัวนิดนึง
บ๊ายบายครับ Love the Show Thailand
แต่เขาเป็นคน alert อะเขาเป็นคนแบบอยู่ไม่นิ่งอะเอาดีๆ
อ่ะเราให้ดูจุนโฮบ้าง
เออ
ทุกคนอยากดูจุนโฮไหม เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็จะไปถ่ายรูปรวมกับทุกคนแต่รอแป๊บ
ทุกคนคือทั้งงาน
ไม่ได้จากเอ่อ จี บี เอ แล้วก็ Face of Brand จะบอกเอลล่าน่ารักมาก ตัวจริงเอลล่าน่ารักมาก เอลล่าเป็นหลานของ Rolling Stone อะวง Rolling Stone ใครรู้จักป่ะเอลล่าแบบนิสัยดีมากเมื่อวานเราไปทานข้าวด้วยกัน นี่คือจุนโฮนะครับ ใช่ใช่เขาระวังอยู่เขาระวัง ทุกคนฝากบอกว่าอโปห้ามดื้อนะ แล้วกลับไปต้องรีบหาหมอด้วย
โอ้ยกลับไปทำงานต่อเลยทุกคน แต่ไม่เป็นไร ขอแค่ได้กำลังใจจากทุกคนโบ happy ละ
เออ
ถูกไหม เดี๋ยวจะลงรูปเยอะๆ
แต่แต่ต้องหาหมอด้วยนะ
ต้องหาหมอด้วยไม่สิให้หมอมาหาดีกว่า
เออ เออ ให้หมอมาหานะ
เดี๋ยวให้หมอจองตั๋วมาเลยเดี๋ยว
<laughs>
แต่เมื่อกี้เจอหมอที่นี่ ก็เป็นประสบการณ์ที่เจ๋งเจ๋ง
เออ เขาบอกน้องน้องโปไอ้ดื้อของแม่
แม่แม่จะได้ห่วงไง
เอออ้อนเหรออันนี้เรียกว่าอ้อนเหรอเขาบอกหยุดดื้อได้แล้ว
จะได้ ไม่ดื้อจะเป็นอโปเหรอ
แต่จังหวะนั้นไม่ทันดื้อจริงๆเอาบอกตรงอันนั้นมึน ผมหันไปก็ตกใจทุกคนตกใจ แต่ลุคนี้หล่ออยู่นะเอาจริง นี่จะบอกว่าชุดนี้คือจาก Dior นะครับ
ก็ก็
เป็น new collection
sparkling แต่ได้เร็ว
บรรยากาศดีมากเลยอะอยากให้ดูก่อน
มันเจ็บเมื่อเดิน
ดู โปห้ามลงน้ำหนักไง เออ เอาจริงไม่อยากบอกพี่ไมค์อ่ะก็เจ็บเข่าอยู่ เป็นมานานแล้วด้วย
เหมือนเขาจะไปหาหมออยู่
ใช่ใช่มันก็ ที่บอกอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ต้องระวังจริงนะทุกคน อ่ะสวยจังเลยอาจ้าคนสวย นี่นี่ใส่กระโปรงบอบแบมแบมอโปนั่งเฉยๆก็หล่อแล้ว ไหนให้ทายดีข้างไหนเจ็บ ให้ทายว่าเท้าข้างไหนเจ็บ ไหนทายสิ เขาบอกให้ไปหาหมอพร้อมกับพี่ไมค์เลย
พี่ไมค์ก็ plan ว่าจะไปอยู่
ใช่พี่ไมค์ก็แผนว่าจะไปอยู่พี่ไมค์จริงๆก็เอาจริงพี่ไมค์เนี่ยจะบอกว่าในคอนเสิร์ตเขามีปัญหาเรื่องเข่ามากนะแต่เขาไม่ให้บอกแต่ตอนนี้ผ่านไปแล้วบอกได้แล้วเนาะ
ใช่
พี่ไมค์เจ็บเข่ามาก
นัด นัดผ่าเดือนอะไรกรกฎาป่ะ
คือเขาอะเคยไหล่หลุดด้วยตอนก่อนถ่ายคินพอร์ตป่ะใช่ไหม
อืมใช่
โอ้ thank you so much ใช่ทุกคน เออ ทุกคนรู้ได้ไงเป็นเท้าขวา อ๋อ ดูรูป เออ แล้วบวมมากผมบอกเลย คือตอนแบบ ตอนชนปุ๊บก็บวมตุยเลยเนาะ เราตกใจแบบโอ้
โอ้โห นี่อย่างนี้เลย
บวมแบบ บวมแบบตกใจอ่ะ
บอกพอเหอะโปอย่าฝืนเลย
ข้อดีคือไม่ไม่หัก อันนี้คือโชคดีมากที่ไม่หัก
โชคดี
I got ready in like twenty minutes.
โอเค
Have you
Still look look good.
Oh, sorry. Oh my
No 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 you can chill chill. โอเคทุกคนไปแล้วนะ อ่ะให้โปลาก่อน
อ่ะเลยเลยเลย
อ่ะบอกทุกคนหน่อยสบายดีอ่ะให้ให้สบายดีไหมดู <laughs> ดูนาฬิกาก่อน เออ
Gala
เอาจริงนะ อยากเก็บตังค์ซื้อเลย ทั้งคู่เนี่ย
<laughs> โอเค อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนก่อนแล้วบอกเขาหน่อยเขาจะได้สบายใจแล้วเขาเป็นห่วงกันมาก อ่ะ ดูนาฬิกาอยู่ครับแป๊บนึง
สวยมากเลยอะ
อ่ะบ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบายนะครับทุกคนส่งกำลังใจกันมาเยอะโดยการไลค์ แล้วก็แท็ก ไปในเยอะ
โอเคทุกคนบ๊ายบายมัน
ๆครับขอบคุณทุกๆกำลังใจไม่ต้องเป็นห่วงโปรโบสบายดีครับ ยังยิ้มให้ทุกคนได้เสมอ
บ๊ายบาย
I like don't really care about.